คุณต้องการใช้งานต่อนะครับ เพียงแค่คุณยกโน้ตบุ๊กออกมาเงี้ย มันก็พร้อมใช้งานได้เลย วิเดียวบางทีอาจจะแค่ 2 วิ คือแบตมันอึดมาก ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานโน้ตบุ๊ก Intel NUC M15 นะครับหลังจากที่ผมได้ซื้อไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วมั้งผมจำไม่ได้แล้วว่าซื้อวันไหนนะครับแต่ก็น่าจะนานมาสักพักหนึ่งน่าจะ 3 4 5 เดือนแล้วนะครับที่ได้ซื้อเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับนี่อยู่ทางด้านหลังผมนี้ แล้วก็โต๊ะเนี้ยก็จะเป็นโต๊ะในการนั่งทำงานของผมนั่นเองนะครับก็จริงๆโต๊ะนี้ผมจะไม่ได้ใช้งานคนเดียวนะครับเราใช้งานกันอยู่ 2 คนด้วยกันนะครับก็จะมีผมแล้วก็ทีมงานคนที่ทำบัญชีนะครับซึ่งในส่วนของแท่นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เอาไว้ทำงานเอกสารแบบ 100% ดังนั้นผมจะมาลองเล่ามุมมองประสบการณ์ในการใช้งานตัว Intel NUC M15 ตัวนี้นะครับว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกชอบอย่างไรบ้างพอเปลี่ยนมาใช้งานโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็อย่างแรกเลยผมขอเล่าเรื่องของความชอบกันก่อนแล้วกัน First impression ในการที่ผมได้จับโน้ตบุ๊กตัวนี้ครั้งแรกที่ซื้อนะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ Intel ทำโน้ตบุ๊กตัวเองออกมาแล้วเหรอ มันมีตีตาแบรนด์ Intel เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีแค่ไหนเนาะ แต่ว่าด้วยความเชื่อมั่นของแบรนด์ Intel อ่ะ มันน่าสนใจครับ แล้วผมได้ลองรีวิว ได้ลองจับวัสดุ material อะไรต่างๆเนี่ย มันรู้สึกแบบ happy มากนะครับ ต้องบอกว่ามัน happy มากคือตัวเครื่องมันเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยทำให้เวลาเราใช้งานยกไปไหนมาไหน หรือว่าสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยมันให้ feeling ที่รู้สึกเรียบหรูดูดี แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานจริง ๆ เลยนะ อย่างอันเนี้ยผมจะมีอยู่หนึ่งอย่างที่แบบอีกคนนึงก็จะมีปัญหามากกว่า ส่วนตัวผมใช้งานเสร็จเนี่ยผมก็บางทีก็จะ shutdown คอมพิวเตอร์บ้างอะไรบ้างนั่นแหละ แต่ว่าอีกคนนึงเขาจะเป็นพวกประเภท เปิดไฟล์อะไรก็ไม่รู้หลายแท็บเยอะแยะมากมายนะก็เรียกว่าเปิดยาวๆ เปิดเอาไว้ไม่เคยที่จะปิดอะไรเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นี่แหละ ต้องบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊กที่เป็น Windows นะครับบางครั้งเนี่ยมันจะเจอปัญหา อย่างเช่นที่แบบว่าเครื่องมันจะอืดเครื่องมันจะหน่วงหรือว่าถ้าคุณไม่ได้ shutdown อะไรบ้างเนี่ยเวลาเปิดเครื่องมันจะมีปัญหานี่ครับ ถ้าปิดเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะเข้าสู่ sleep mode ได้แบบอย่างรวดเร็วมากๆนะแต่ถ้าสมมติคุณต้องการใช้งานต่อนะครับเพียงแค่คุณยกโน้ตบุ๊กออกมาเงี้ย มันก็พร้อมใช้งานได้เลย อันนี้คือแบบเฮ้ยมันคือข้อดีหนึ่งอย่างเลยนะที่แบบโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำได้ เอาจริงๆ มันไม่ได้ทำได้แค่ตัว NUC M15 หรอก มันได้เพราะไอตัวอะไรนะที่เรียกว่ามาตรฐาน Intel Evo อันเนี้ยมันก็เลยทำได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ที่ผมใช้แล้วรู้สึก happy มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้คือจะให้บอกว่าไม่พกอะแดปเตอร์ชาร์จก็ไม่ใช่ ผมยังคงติดนิสัยแบบพกอะแดปเตอร์ชาร์จเอาไว้ก่อน แต่ถ้าสมมุติการพกอะแดปเตอร์ชาร์จของผมเนี่ยจะเป็นการไปต่างจังหวัดนะ ถ้าไปออกนอกสถานที่ใช้งานโน้ตบุ๊กแค่แบบช่วงคาบวันเนี่ยผมไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ไปเลยคืออันนี้แบบมั่นใจได้เลยนะครับว่าชาร์จเอาไป1ครั้งเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แบบทั้งวันจริงๆนะแต่ว่าล่าสุดเลยเนี่ยที่ผมไปต่างจังหวัดมานะครับ2คืน3วัน อันเนี้ยยอมรับเลยว่าส่วนตัวผมพกอะแดปเตอร์ไปครับ แต่ถามว่าได้ใช้งานไหมไม่ได้ใช้เลย คือแบตมันอึดมากนะครับ ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวเนี่ยผมก็จะมีโดนงานโดนตามงานสั่งงานอะไรต่างๆเนาะเราก็ยังต้องคงใช้งานโน้ตบุ๊กอยู่ ซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยผมได้เปิดใช้งานประมาณวันละ 2-3 ชั่วโมงมั้งแล้วก็ไม่ได้shutdown เลยปิด sleep เอาไว้นะครับเชื่อไหมว่าตลอด 3 วันนั้นอ่ะไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่ใช้งานเพียงพอนะครับเพียงแค่ว่าตอนกลับมาแบตมันก็อาจจะเหลือแบบแค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้ถือว่าแบตอึดจริง แบตใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของความร้อน อันนี้คือไม่รู้สึกเลยว่ามันร้อนนะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ body โลหะมันช่วยสามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีใช่ไหมทำให้รู้สึกว่าเวลาใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เกิดความร้อนสะสมนะครับอันนี้คือข้อดีอีกหนึ่งอย่าง แต่ว่าถามว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างไหมสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แน่นอนไม่มีอะไรทุกอย่าง perfect 100%ผมขอพูดอะไรที่มันย้อนแย้งนิดนึงแล้วกัน ตอนแรกผมบอกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เวลาปิดนะครับปิดอย่างนี้ใช่ไหมและเราจะกลับมาใช้งานใหม่เนี่ยเพียงแค่เรายกเปิดอย่างนี้ครับปั๊บ มันก็จะพร้อมใช้งานทันทีเนี่ยวิเดียวบางทีอาจจะแค่ 2 วินะครับแต่สิ่งที่ผมเจอก็คือ ถ้าสมมุติเราใช้งานอย่างเงี้ยแบบเป็นเดือนเลยนะ แล้วไม่เคย shutdown เลย ไม่เคยปิดเครื่องไม่เคย restart อะไรเลยเนี่ยเคยเจออยู่แค่ 2 ครั้งครับตั้งแต่ใช้งานมา มันจะเหมือนกับ ไม่ค่อยตื่น อาจจะต้องกด spacebar ย้ำๆรอสัก 10-15 วิมันถึงจะตื่น หรือว่าบางครั้งอาจจะต้อง restart เครื่องใหม่นะครับ ไม่มั่นใจว่า bug ในส่วนของตัวนี้เป็นในส่วนของตัว Windows หรือในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมแต่ถ้าเดานะน่าจะเป็น Windows มากกว่าเพราะว่าโน้ตบุ๊กส่วนมากเลยที่มันใช้งาน Windows เนี่ยมักจะเจอปัญหาอะไรอย่างนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการประชุมเสียงไมโครโฟนคือไม่ต้องต่อไมโครโฟนแยกเลย ปกติผมจะมีไมโครโฟนพวกต่อพวก HyperX ต่อพวกอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยเขามีไอ้พวก AI อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันช่วยสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้าง แล้วก็ทำให้เสียงของเราเนี่ยได้ดี ก็ใช้กล้องเว็บแคมของเขาใช้ไมโครโฟนของเขาเนี่ยเรียกว่ามีการสื่อสารสนทนาที่รู้เรื่องเลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากใช้แล้วรู้สึกชอบและรู้สึก happy กับมันเว้ยก็โดยถ้าถามส่วนตัวผมนะ หลังจากที่ได้ใช้งานมาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ ผมขอให้สักประมาณ 9 แล้วกันนะครับ ผมขอหักคะแนนที่แบบว่า เฮ้ยมันก็มีบ้างนะที่แบบเป็นเดือนเลยแล้วแบบลองเปิดใช้เนี่ยมันก็แบบไม่ตื่น แล้วก็อย่างที่ 2 ที่หักคะแนนอีกนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดครับผมซื้อเป็นคนที่ซื้อล็อตแรกมาแล้วแบบ มันไม่มีสกรีนภาษาไทย แต่ตอนเนี้ยที่เขาวางขายเขาออกเวอร์ชั่นสกรีนภาษาไทยมาแล้วนะครับทำให้ผมรู้สึกแบบอะไรวะแล้วทำไมล็อตแรกคุณไม่สกรีนมา เรียกว่าถ้าสมมติใครซื้อล็อตหลังต่อจากนี้ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบที่มันมีการสกรีนภาษาไทยอันนี้ก็น่าจะยังมีเหลืออยู่มั้งล็อตนี้อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่แบบรู้สึกแอบเสียดายเหมือนกัน น่าจะได้ตัวที่มันสกรีนภาษาไทยมาแล้วนะครับ ก็คร่าวๆแค่ประมาณนี้แหละ ผมคงไม่ลงลึกนะครับว่าในเรื่องของการแต่งภาพในเรื่องของการตัดต่อมันเป็นอย่างไร เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องหลักในการที่ผมเอามาใช้งานทำงานอะไรต่างๆ แต่ถ้าจากที่เคย test รีวิวไปเนี่ยเครื่องนี้มันสามารถตัดต่อแล้วก็ทำงานได้สบายเลยแต่ว่าเรื่องของงานเอกสารเรื่องของงานอะไรต่างๆ ผมยังคงยกให้ เครื่องนี้ถือว่าถูกใจที่สุดตั้งแต่เคยใช้งานโน้ตบุ๊กมาครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เช็ดเลนต่อ ก็จากที่ผมได้เล่าประสบการณ์ส่วนตัวไปใช่ไหมพอดีวันนี้ผมมาออกกิจกรรม Intel Evo พาซื้อนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ก่อนเลยสวัสดีครับพอดีผมมาแล้วเจอพี่เขามาซื้อโน้ตบุ๊กพอดี
สวัสดีครับ ครับ
ทำไมตัดสินใจซื้อตัวนี้
ครับผมก็ถ้าในส่วนของตัวผมเนี่ยจริงก็มีมองไว้หลายหลายรุ่นเหมือนกันแต่ก็ศึกษามาก่อนนะครับแต่ว่าที่ตัดสินใจจริงๆเนี่ยก็คือต้องเรียนนะครับว่าตัวของตัว
ครับ
EVO ตัว Intel เนี่ยคือมีงานประกอบที่ค่อนข้างแบบพรีเมียมมาก
วัสดุก่อนเลย อย่างที่ผมบอกมันคล้ายๆแบบ
ใช่ครับ
feel แบบวัสดุดีมาก
อ่าใช่ครับ
ใช่เป็นโลหะเลย
จริงๆด้วยเรียกว่าตัว Intel Evo เนี่ยครับก็คือการรับประกันจากทาง Intel ซึ่งมีการตรวจสอบตรวจเช็คหลายๆอย่างซึ่งมันได้มาตรฐานที่คือผมมองว่าเอ้ยเราไว้ใจในส่วนของ Intel ด้วยครับ
ถ้างี้ผมถามพี่ผมเชื่อได้ว่าพี่คือไปศึกษามาแล้วว่า Intel Evo คืออะไร
ครับผมคร่าวๆคร่าวๆดีกว่าครับ
โอเค คือมันเป็นเหมือนกับ เหมือนตรวจสอบแหละว่ามันเป็นแรมเท่านี้สีจอเท่านี้อะไรต่างๆ
ครับ
โอเค ซึ่งพี่ซื้อตัวไหนมา i5 หรือ i7
i7 ครับผม
i7
อ่า
จัดโปรด้วย ผมซื้อตอน 39,900 นี่เหลือ 33,900
โชคดีครับโชคดีครับครับผม
โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วมีอะไรอีกที่ชอบสำหรับเครื่องนี้ผมขอถามพี่เลยดีกว่า
ใช่ครับ อ๋อแล้วก็ตัวเนี้ยผมอ่ะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือตัดสินใจอยู่ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยได้จอที่ 15.6 ด้วยแล้วก็ได้ทัชสกรีนจอ
อ่า อ๋อ
อันนี้คือเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่เราน่าจะหาจากโน้ตบุ๊กในราคาที่ผมว่าตอนเนี้ยน่าสนใจเลยสำหรับผมเอง
ใช่คือพอราคามันปรับลงมาปุ๊บแล้วได้จอทัชด้วยเนี่ยอันเนี้ยคือน่าสนใจมาก
ครับ ใช่ครับ
โอเค ได้ครับพี่ก็เดี๋ยววันนี้ผมมีของรางวัลให้พี่ด้วยเป็นพวกหมอนตัวใหญ่เลยแล้วก็
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ที่รองแล็ปท็อปนะครับผมโอเค
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับสวัสัดีครับ
บ